วันนี้มาทำอะไรอะครับ
ทำไข่เจียว
อย่า
ไข่เจียวอะ
ดูไข่เจียวตอน
ตักออกตักออกตักออกครับ ทิ้งไปเลยลูกแต่กูไม่กล้า
ไม่ทำอะไรกันน่ะเราเพิ่งฉี่เสร็จแหละไอ้เชี่ย
เราฉี่อยู่แหว
ไอ้เชี่ยดิ เทเลย
ว้า
ขยี้ครับขยี้ครับ
ไม่ต้องขยี้ไม่ต้องขยี้ไม่ต้องขยี้เอาตาหลิวนี่
บังไข่ไหม
เดี๋ยวกูไม่
เออทำไมมัน
ไม่ต้องตักอย่างนั้นตักอย่างนั้นมันติดตาหลิว
ตอนนี้นะคะ เราก็
มา
ทำไข่เจียวรสมือคุณแม่ค่ะ โดยปุกกี้
คุณปุกกี้ขาใหญ่ค่ะ
ปุกกี้อ้วนปุกลุกค่ะ โดยเราอยู่กันที่ไหนคะ บ้านปุกกี้ค่ะ
ใหญ่เลย
สร้างอยู่
มึงลบไปด้วยอายด้วย
ไปดูเนื้อคู่ก่อนลาก่อนทุกคน เคียนิ้งไปดูเนื้อคู่ไหมวะ
ชามไหนเว็บได้
ยังเว้ยยังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูเริ่มไม่เห็นไข่แล้วมือไอ้เฮียกี้บัง
อย่าพึ่งดิ
จะไปเอาลงนี้ก็ทำให้มันใหญ่ได้
ก็ทำได้แต่มันจะบางอ่ะ
ก็บางไง มันจะกินบางๆกันใช่เหรอ
หรอไม่รู้
ใครจะกินบางๆ
ถ้าบ้านเราเขาชอบกินหนา
เดี๋ยวเธอจับไว้อยู่ก่อน ดึงอะดึงลงมาดิ ดึงลงมา ดึงออกมาฝั่งนี้สิ เออ
อะไรอ่ะ
ยังไม่ลง
กางเกงลายนี้เนี่ยนะ
ตัก
ก็เหมือน
พอแล้ว พอแล้วแกพอแล้ว
แกต่อเอาใช่ไหม
ยัง
มันเป็นมาให้เว้ย
ร้อนน่ะ
มันดูเหมือน
ใส่อะไรวะหัวหอมเหรอ
ทำไมไฟมันไม่แรง
หอมใหญ่มั้งหรือหอมแดง
ทำไมจะไม่แรงแก
แม่ทำไมมันไม่แบบว่า เหมือนกระทะไม่ร้อนนะ
เพราะมันร้อน
ต้องรอให้ควันขึ้นเหมือนไข่ขยี้เหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขยี้เลยขยี้เลย
อย่าหยุดหยุด
อยากแดกไข่ขยี้อ่ะ
กี้ช่างไหนเว็บได้ช่าง ขอทำบ้างดิ
อยากแดกไข่ขยี้อะ
ทำบ้างดิ
คนแบบหมุนหมุนดิหมุนหมุนน่ะ
ขอทำ
ไม่น่าเชื่อฝีมือเด็กม
หมุนน่ะ
เด็กมพทำกันอย่างนี้
เอ้ยอย่าพึ่งดิเดี๋ยวเด็กอักสามอ่ะ อย่าพึ่งกลับดิ
พาเดี๋ยวอีกด้านมันยังไม่เออกลับ โอ้ยเหี้ย
เร็ว
เลยมึงมันกูเอากลับจริงก่อน
เดี๋ยวเละมาเขากลับเองดีกว่า
อีฟมึงกลับทีแดกกันไม่ได้เลยอะ
กล้วยทอด
ความไป
เร็วๆแก
คนละครึ่งนี้คนละครึ่ง
ไม่ได้แล้วมันกลับแล้วอ่ะ
นี่แล้วมันกระเด็นฝั่งนั้นอ่ะ
แม่งกูได้แล้วน้ำมันคอยแม่ง
กูไม่ตั้งใจสัตว์
พอแบบไข่กระเด็นปุ๊บ เสื้อไข่จะสุกเลยเพราะมันมีน้ำมัน
ขอทำได้ยังดีโอ้น่ากินมาก ไข่เจียวเด็กมอพอเป็นนี้
ลองจิ้มดูจิ้มดู
จิ้มทำไม
ไข่เจียวมาม่าก่อน มาม่านะครับ มาม่า
บ้า
มาม่าเอานี่ออกเอานี่ออกนี่ออก
จานอะจานจาน
กี่ก้อนกี่ก้อน
จานไม่มีอะไรที่ใหญ่
สองก้อนสองก้อน
มี
มีใบใหญ่
หั่นนะ
มีใบใหญ่
ถ่ายทำไมอ่ะ
ไม่บอกกูถ่ายกัน
เฮ้ยนะ กล้วยทอด
มาม่ายังถ่ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยกี้กูถ่าย
หยุดไว้ก่อนนี่มันนานเกินไปแล้ว
ได้นะสุกยัง
เทน้ำแล้วค่ะเทน้ำเทน้ำน้ำหมดน้ำหมดไอ้สัตว์น้ำหมด
นี่ค่ะำนะคะ
เทน้
เทน้ำค่ะ
หั่นเป็นสี่แฉก
มาม่าพอนะโอ้โหเทน้ำปิดฝาค่ะ เราจะเข้า
เสร็จแล้ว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 
ปลั๊กก็ไม่เสีย
ตัดก่อนตัดก่อน
ตัดตัดตัด ตายแล้วเฮ้ยเพิ่งมาไอ้เหี้ยนี่
มือมึงบังอีฟ
มือบางมือบางมือบาง
มีกันแปดคนมีกันแปดคนมึงจะตัดกี่ส่วน
สี่
สี่ไงแล้วต้องแบ่งกันกิน
อุ้ยแม่
กูกินกับอีฟนะ
ไม่อีฟอีฟแกต้องมาแบ่งกับเขานะ
ไม่เขากินกับอีฟ
ไม่ก็ตักตักกันกินไปเถอะไม่มีไข่ตุ๋นอีกนะเว้ย
ดูนะใช่ใช่ใช่เนี่ยจานหูสันสวยมาก
เออดีกว่าไข่ขยี้
โอ้
Back to me
ไม่ได้ทำอะไรนี่
อบมาม่าอบมาม่าต้มมาม่า
ต้มใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทูมี
เมื่อกี้กดตัวไหน
เมื่อกี้หมุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเวฟให้
ปุกกี้ทำไมไม่ดูนี่
ปุกกี้ตักไข่อยู่
กี้ไปจัดการมันเลย
ชิมได้ป่ะขอชิมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
กี้ไปจัดการ
ให้แม่ให้แม่ให้กี้ให้แม่กี้เปิด แม่กี้เป็นคนหั่นนั่น
แต่น้ำมันเยอะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มัน
อ่ะหมุน
หมุน
มันจะตอบ
เอากี่นาที
อะไรเดี๋ยวแม่ดู
มาม่า
กี่นาทีนั่นน่ะ
5 นาทีไปเลย
อืด5 นาทีรอไป
แล้วค่อยหยุดเอาก็ได้
อะไร
คนละครึ่ง
ชิมครับแม่ชิมครับ โอ้โห เป็นไงครับบ้างแม่ แม่เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
เอ้ย
แม่ต้องบอกว่า
แม่เป็นปรุงเองไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไป
อร่อยอ่ะ
มา
กินบ้างเด็
ไม่เคยแบ่ง
ให้กูกินก่อน
แบ่งไปสามคำแล้ว
แม่มองมายิ้มยิ้มมึงทำอะไรกัน
ขอปั่นคุยหน่อย
เดี๋ยวตักให้
กินด้วยขออร่อยก่อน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 ร้อน
อย่างอร่อย เป็นไงบ้างครับอีฟเป็นยังไงบ้างครับ
คุยกับ
เป็นยังไงบ้างครับ
แป๊บนึงพาปั่นไปคุยฮัลโหล
นี่ไข่เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห กินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับร้อน เป็นไงบ้างครับร้อน
อีมึงหั่นกันจะเละหมดแล้วเนี่ยอุ้ยอร่อยรอข้าวเว้ยรอข้าวกิน
เฮ้ยข้าวมีนิดเดียวเอง
นิดเดียวไม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมีอีกมีอีกมี
เป็นไงบ้างครับผักเป็นไงบ้างครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างหน้าครับหน้าวันอื่นนะ
แล้ววันเลย
แค่นี้ไม่ได้เป็นไงบ้างครับป๊อป
อร่อย
พิธีกร
เป็นไงบ้างครับนัทอร่อยไหมครับไอพิธีกร
เก็บกระทะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงถ่ายคนอื่นมึงถ่ายเองมั้งดิ
เฮ้ยแกไปเก็บ
นัดออกมาเอามาให้ถ่ายเดี๋ยวนี้
เราตัวมันไว้แล้ว
ไอ้รถจับหน้ามันขึ้นมา ชีฉัน
เฮ้ยเธอ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พาไปทำไอ้ก่อนไข่ตุ๋น
ไปเลย
อยู่ในหม้ออยู่เลยไม่ได้แล้วเสร็จแล้วแต่ว่า
เลิศ เลิศเร็วเร็ว เพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อนเพื่อนมาถ่ายดีๆเพื่อเพื่อน
อะไรนะคะ อะไร
ไม่มีวะ